ด้วยความเชื่อ ความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ต่อเทพเจ้า ผู้สร้าง ผู้รักษา ผู้ทำลาย ศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ รักษาสมดุลในจักรวาล เราก่อร่างสร้างปราสาท เพื่อบวงสรวงบูชา องค์พระศิวะ พระแม่อุมา พระนารายณ์ พระพรหม พระพิฆเนศวร อีกองค์ฤาษี ปรากฏบนทับหลัง หน้าบันเพื่อสื่อสาร โลกสวรรค์สู่โลกมนุษย์ อันเป็นจิตบริสุทธิ์ ขอเทพเจ้าได้คุ้มครอง ทุกสรรพสิ่งบนโลกและจักรวาล ให้ร่มเย็นสุขสันต์ ตลอด ไป
Resembling the Apsorn at Angkor Wat in Cambodia. There is also a lintel carved with beautiful and intricate patterns of Shiva Nataraj. The magnificent Apsorn is considered a goddess who appeared during the churning of the ocean to bring the elixir of life. The word Apsorn comes from the Sanskrit words ap, which means water, and sorn, which means movement. Apsorn, therefore, is considered as the one who moves in water, which is her origin. Generally, she is considered to be a celestial being. At Sikhoraphum Castle, there is a carving of an Apsorn on the doorpost, which is an important thing that attracts tourists to appreciate the beauty of Sikhoraphum Castle. Mostly they say that it's the most complete carving of an Apsorn in Thailand.
พี่เขาห่อมา พี่พี่ซื้อมาจากไหนพี่ก็ถาม พี่เขาพี่พี่ไปเหมามาจากไหน อ๋อ นี่ค่ะเจ้าของบริษัทค่ะ
สะอางแม่ งามยิ่ง
นี่เจ้าของโรงงานผลิตนี่ค่ะ
มิ่งแก้วฟ้า
เนี่ยนั่งอยู่ข้างๆฉันเนี่ย คุณสามารถสั่งมาขายได้นะคะ
ถวายร่ายบูชาพระอิศวร
ในราคาถูก เจ้เขาขอเบอร์โทรเขาจะได้สั่งของเจ้มาขาย
กรีดกรายกร ย้อนย่ำ
นี่เขาเป็นแม่ค้า
ค่ำใคร่ครวญ
อ่ะ
ยังอบอวนอุ่นช่อ
อ่ะกด
รอบปรางมัน
กดเบอร์เจ้อ่ะกดเบอร์เจ้เข้ามา
จะร่วมร้องสนอเพลง
อันนี้เขาเป็นเจ้าของผลิตผลิตทุกอย่างสารงสาหร่าย
บรรเลงร่วม ชฎาสวงสง่าองค์
อ่าโทรศัพท์ให้เขาส่งทางอันนั้นมาได้
ทรงเสกสรร
ใช่ค่ะ
มาลัยร้อง
ราคาราคาโรงงาน
ปลายมือถือนินปัด
เห็นเขาว่าเขาสั่งมา เพราะว่าเห็นเขาคนก็สั่งมารอบหนึ่งห้าหมื่นเขาจะได้กำไรสองหมื่น
มาพร้อมกัน หลายองค์ แม่นงนาง
ที่เขาเอามาขายมีแต่พวกกัมพูชา
ประจำอยู่
สั่งเขา
คู่ทิศ
เขาอยู่นครปฐมนั่นนี่
สถิตมั่น
เจ้าของโรงงานนะคะเนี่ย
การจะผันคืนผ่าน
ฉันคบแต่กับเจ้าของโรงงานนะทุกวันนี้น่ะ
วานนิสาร ปกปักปรางถนอมเฝ้าเท่าดวงมาร จักกี่